Teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Real Madrid ve alkışlarınızla Borussia Dortmund.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รอบชิงชนะเลิศคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่าง Borussia Dortmund ปะทะเรอัลมาดริดนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน 2567 เวลาตี 2 ตามเวลาประเทศไทยนะครับผม สำหรับแฟนๆที่เข้ามารับชมคลิปกันแล้วครับรบกวนคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับว่าบอลคู่นี้จะจบลงด้วยผลสกอร์เท่าไหร่ครับแล้วก็ใครจะเป็นฝ่าย คว้าชัยและคว้าแชมป์ไปในรายการนี้นะครับ สำหรับสถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมครับ5นัดหลังสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านเรอัลมาดริดครับเอาชนะไปได้ถึง2เกมครับแล้วก็เสมอ2ครับพลาดท่าพ่ายให้กับ Borussia Dortmund ไป1หนนะครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 ครับเป็นทางด้านเรอัลมาดริดครับ เปิดบ้านเอาชนะ Borussia Dortmund ไปได้ 3-2 นะครับ
Dortmund'un ilk 1 numara
มาดูกันว่าในเกมนี้ดอร์ทมุนด์จะ
Mats
ล้างแค้นได้หรือไม่ครับ
20 numara
หรือว่าจะเป็นทางด้านเรอัลมาดริดครับที่เป็นฝ่ายย้ำชัยครับ
Marcel Sabitzer, 23 numara Can, 10 numara
สำหรับดอร์ทมุนด์ครับขณะนี้ผลงานในลีกก็ไม่ค่อยสู้ดีนะครับ
Reus,
อยู่อันดับ 5 ของตารางคะแนนมีอยู่ 60 แต้มครับ ในขณะที่เรอัลมาดริดครับเพิ่งคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนมาครับอยู่อันดับ 1 ครับมีอยู่ 84 แต้มครับ ผลงานของทั้ง2ทีมก็ค่อนข้างสวนทางกันนะครับ มาดริดก็อยู่ในฟอร์มที่ดีครับแต่ว่าดอร์ทมุนด์ก็ ฟอร์มก็ขึ้นขึ้นลงลงครับแต่ มาเจอกันในรอบชิงแบบนี้ก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้วครับ เดี๋ยวมารับชมคลิปกันได้เลยครับ เอาครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้านเรอัลมาดริดครับชุดสีขาวจะบุกจากขวามาซ้ายในขณะที่ Borussia Dortmund จะบุกจากซ้ายมาขวาครับ บอลหลุดออกข้างตรงนี้เป็นบอลทุ่มของมาดริดครับ บอลทุ่มมาตรงนี้โรดิโก้ ก็ยังไม่ผ่านมาเส้นนะครับ ตรงนี้เป็นลูกฟรีคิกของดอร์ทมุนด์ครับ มาเส้นจะ เล่นฟรีคิกตรงนี้ขึ้นมาครับเปิดขึ้นหน้ามาเลยตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านวาเวเด้ มาที่จูดเบลลิงแฮม จูดเบลลิงแฮมออกขวามาโรดิโก้พาเลี้ยงจี้ขึ้นมาแล้วเอาแล้วครับหนีมาได้และจะพยายามแหวกตรงนี้ก็เอริชานครับยังเคลียร์ไว้ได้ โหเปิดเกมมาก็เป็นทางด้านมาดริดครับบุก ใส่ก่อนแล้วครับ บอลอยู่ที่คาบาคาวทุ่มมาที่โรดิโก้เล่นมาตรงนี้ยังมาเข้าทางคาบาคาวคาบาคาวข้างในยังไม่มีใครย้อนคืนมาโรดิโก้ตัดเข้าในมาตรงนี้มีพื้นที่ได้ปั่นตรงนี้โอ้โห super save ของโคเบลครับโอ้โหโอกาสทักทายแรกเป็นของเรอัลมาดริดครับ โอ้โหตรงนี้โรดิโก้ครับ มาดูกันต่อครับเป็นลูกเตะมุมครับครั้งแรกในเกมนี้เป็นของมาดริดครับ โรดิโก้ก็เอาลูกบอลมาเล่นเองครับตรงนี้ มีวินิซิอุสมาเล่นตรงนี้ครับเล่นสั้นมาวินิซิอุสจูเนียร์แหวกหนีมาได้ครับวินิซิอุสพาเลี้ยงลากเลื้อยเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยิงตรงนี้โอ้โห super save อีกแล้วครับของโคเบล โอ้โหตรงนี้อารับมาเข้าทางซันโชจอร์แดนซันโช เลี้ยงขึ้นมาเองครับจอร์แดนซันโช ข้างหน้ายังไม่มีใคร ไหลมาตรงนี้ครับ มาโคร้อยมาที่ ฟูครับ ตรงนี้ไม่ผ่านชัวเมนดี้ เล่นออกขวามากบะข่าวฝากมาจูดเบลลิงแฮมโรดิโก้เติมแล้วตรงนี้ กลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับโอ้โหโดนเช็คล้ำหน้าครับทางด้าน รับเล่นเร็วมาแล้วมัดลิกออกขวามาโรดิโก้เล่นชิงมาตรงนี้วาเวเด้ย้อนคืนมาชูอาเมนี่ครับ ชูอาเมนี่ซัดด้วยสายตรงนี้มันบดเกินไปนะครับไปเข้าซองของโคเบลครับเปิดขึ้นมาไม่ดีครับจูดเบลลิงแฮม มาตรงนี้และยิงตรงนี้โอ้โห super save อีกหนหนึ่งครับ โอ้โหตรงนี้ โอกาส ผ่านไปไม่ถึง20นาทีโอกาส 3-4 หนครับทางด้านมาดริด มาดูกันต่อครับ แล้ว เป็นลูกฟรีคิกของมาดริดครับอีกครั้งครับโรดิโก้ อยู่ที่บอลครับจะ ทำหน้าที่เปิดฟรีคิกเข้าไปครับ โรดิโก้เล่นสั้นมาครับเอารับมิลิเตาฝากมาตรงนี้เบลลิงแฮมย้อนคืนมาโรดิเกอร์ ออกขวามา โรดิเกอร์มาตรงนี้ได้ยิงโอ้โหยิงเลี่ยๆตรงนี้ครับ โคเบลครับ super save อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหบทหนักจริงๆครับทางด้านมาดริดตรงนี้ โอ้โหเอาซะ Borussia Dortmund ตั้งตัวไม่ได้แล้วครับตรงนี้ โรดิโก้ครับ โรดิโก้เล่นสั้นมาอีกแล้วครับวินิซิอุสจูเนียร์จะหนีไปได้ตรงนี้เปิดเข้าในตรงนี้ยังมงเคลียร์ไว้ได้ ตัวนี้โค้ดไหลมาวินิซิอุสเข้าในตรงนี้ก็ไม่ผ่านเลสันนะครับ จอร์แดนซันโชฝากมาเอเวอรี่ชานเล่นมามาโคลอยครับ มาโคลอยพาบอลขึ้นมาเองตรงนี้ ข้างซ้ายมีเติมครับเล่นสั้นๆมาที่ฟลุกครับฟลุกฝากมาที่สเปเซอร์ เล่นมาตรงนี้ครับฟูคุกไม่ผ่านมินิเตาเอารับบอลส่วนของมาลิกวาเวเด ออกขวามาเลยตรงนี้โอ้โหยังดึงบอลลงไว้ได้ครับทางด้านมาเส้น มาโคลอยออกซ้ายมา ยังทันด้วยครับอเดียมี่เล่นมาที่มาโคลอยจะยิงตรงนี้ก็ติดจัวเมนนี่ครับ ก็ยังได้เป็นลูกฟรีคิกครับโอ้โหระยะอันตรายครับทางด้านฟรีคิกของดอร์ทมุนด์ตรงนี้ โอ้โหตรงนี้อันตรายแล้วครับทางด้านมาดริด มาโคลอย จะเล่นลูกฟรีคิกตรงนี้ครับโอ้โหระยะได้ลุ้นครับมาโคลอย วิ่งมาปั่นตรงนี้โอ้โหชนเสาครับโอ้โหหนีกำแพงไม่ได้แล้วครับแต่ว่าเนี่ยครับเป็นเสาครับที่ปฏิเสธประตูนี้ไปครับ โอ้ลูนิน พุ่งไม่ถึงแล้วครับโอ้โหเสียดายครับเจ้าตัว โอ้โหน่าเสียดายครับช็อตนี้โอ้เกือบไปครับมาดริด ลูนิน ฝากมาตรงนี้เอาเล่นไม่ดีตรงนี้ฟูคุกยิงสวนโอ้โห1-0แล้วครับอูบาโคร้อยโอ้ขออภัยครับเป็นฟูคุกครับยิงประตูขึ้นนำให้กับ Borussia Dortmund ไปแล้วครับ อูลูนินเปิดขึ้นหน้าไปพลาดครับโอ้โหตรงนี้ โอดราม่าแล้วครับจังหวะนี้เนี่ยครับลูนิน ไปเปิดตรงนี้โอ้โหฟูคุกอยู่ตรงนั้นครับยิงสวนเลยครับ โอ้โหตรงนี้ เนี่ยนะครับนัดชิงอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โอ้โหประสบการณ์สำคัญเลยครับลูนินการเข้าชิงครั้งแรกของเขาครับโอ้โหมีความกดดันสูงครับนัดนี้อันเชลอตติไม่พอใจแน่นอนครับลูกทีม เล่นแบบนี้ครับ
Borussia Dortmund'un golü 12 numara Niklas Füllkrug.
เอาครับ มาเริ่มกันใหม่ครับมาดริด ต้องมีสมาธิในเกมครับ ตัวนี้โค้ชฝากมาวาเวเดไหลออกขวามา จูดเบลลิงแฮมไปจับบอลลั่นตรงนี้อาจเป็นบอลสวนของทางด้านจอร์แดนซันโชโอ้โหด้านขวาว่างแล้วครับไปคนเดียวแล้ว ซันโช มีมาโคไล อยู่ด้านในครับฟูคุกตรงนี้โอ้โหไปจับบอลลั่นตรงนี้ออกหลังไป เหมือนจะโดนจับล้ำหน้าด้วยครับจังหวะนี้เนี่ยครับล้ำหน้าไป 1-9 ครับโอ้โหเช็คล้ำหน้าได้สวยครับทางด้านมิลิเตา มิลิเตาครับเปิดฟรีคิกมาตรงนี้เล่นที่ เมนดี้ฝากมาตรงนี้โค้ด ครับเล่นกับจัวเมนนี่ครับ จัวเมนนี่พามาเองออกซ้ายมาตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ซันโชหนีทาง ลูดิเกอร์ได้ ซันโชมาคนเดียวครับตรงนี้ข้างในรอเพื่อนเติมมาเปิดเล่นๆมาก็ไม่ผ่านมิลิเตา ยังเคลียร์ออกมาครับ โรดิโก้ตรงนี้มาเข้าทางสเปเซอร์อเดยามีโอ้โหมีพื้นที่แล้วอเดยามีซัดด้วยซ้ายตรงนี้โอ้โห2-0นะครับ โอ้โหยิงตรงนี้ครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ ผู้เล่นมาดริดคงไม่คิดว่าอเดยามีจะยิงครับโอ้โหเนี่ยครับ มองแล้วซัดด้วยซ้ายครับบอลพุ่งเป็นจรวดครับเสียบเข้าเสาแรกครับ โอ้โหเนี่ยแหละครับ หนีห่างไปเป็น2-0ครับทางด้านดอร์ทมุนด์ โอ้โหตรงนี้ดราม่าจริงๆครับ มาดริดกดใส่อยู่นานครับ หลังจากเสียประตูแรกไปก็ ช็อตไปดื้อๆครับทางด้านมาดริด โอ้โหอเดยามี่ครับทำประตูที่2ให้กับทางดอร์ทมุนด์ครับ
27 numara
โอ้โหงานเข้าครับมาดริด บอลขึ้นทางโรดิโก้ครับย้อนคืนมาลูดิเกอร์ ชัวเมนี่ครับเล่นกับวอลวิเด้ มาที่จูดเบลลิงแฮม จูดเบลลิงแฮม ไปจับบอลยาวตรงนี้ไม่ผ่านเอริชาน ยังมาเข้าทางชัวเมนี่ครับ ชัวเมนดี้เลี้ยงตรงนี้ก็ติดเอมิริชานรับบอลส่วนของดอร์ทมุนด์ครับมาโคร้อยยกไปด้านซ้ายตรงนี้ ยังได้ครับอเดยามี่ฝากมา เอวิริชานให้มามาโคร้อยมีเพื่อนเติมแล้วฟูคุกยิงตามน้ำตรงนี้ก็เหินข้ามคานออกไปนะครับ โหยังครับยังแค่2-0ครับตรงนี้ โอ้สำคัญเลยครับ เกมนี้ผู้รักษาประตูลูนินครับไปพลาดลูกแรกครับ ต้องใจเย็นครับทางด้านราชันชุดขาวครับ ลูดิเกอร์ ออกขวามาครับคาบาคาว ฝากเข้าในครับ เล่นมาที่จูดเบลลิงแฮมออกซ้ายมาเวเนซิอุสจูเนียร์ ไหลมาตรงนี้ครับเมนดี้โอ้โหโดนสไลด์ตรงนี้ โอ้โห ลีสั้นครับ ไปสไลด์แล้วก็ผู้ตัดสินไม่ให้ด้วยครับเป่าจบครึ่งแรกตรงนี้แล้วเป็นทางด้าน Borussia Dortmund ครับ ขึ้นนำเรอัลมาดริดไปก่อน2-0ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ เอามาครับมาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเล่นครับเป็นทางด้านดอร์ทมุนด์ชุดสีเหลืองจะบุกจากขวามาซ้ายบ้างโดนตัดบอลได้ครับเบลลิงแฮม เล่นมาโรดิเกอร์ บนออกขวามาครับฝากมาวาวิเด ไหลให้ทางโรดิเกอร์ครับโรดิโก้ ฝากไปที่จูดเบลลิงแฮม พาตัดเข้าในมาตรงนี้ไปจับบอลยาวอารับวาวิเดยังได้บอลครับย้อนคืนมาโรดิโก้โดนสไลด์ตรงนี้โอ้โหผู้ตัดสิน ยกธงว่าเป็นทางด้านดอร์ทมุนด์ฟาวล์นะครับ ครับมาดูลูกฟรีคิกจังหวะนี้ครับของทางด้านโรดิโก้ครับ โรดิโก้ครับเปิดเข้าในไปตรงนี้ก็ได้มงโอ้โหยังมาเข้ามือโคเบลครับ โคเบลเล่นมาตรงนี้อเดยามี่พาทัวร์แล้วครับโอ้โหมีความไวครับวันนี้เล่นค่อนข้างดีครับยกไปตรงนี้ฟูคุกก็ยังมีโรดิโก้ครับ ขออภัยครับโรดิเกอร์ครับมาขวางไว้ได้ครับ มินิเตา ฝากมาตัวนี้โค้ด เล่นมาครับ จูดเบลลิงแฮมออกซ้ายมา วินิซิอุสจูเนียร์ครับตัดเข้าในตรงนี้ก็ไม่ผ่านมันทุนเมลครับ ฟูคุกตรงนี้ก็เอาบอลมาเล่นไม่ได้ครับบอลมาเข้าทางเมนดี้โอ้โหไปช้าตรงนี้ฟูคุกสไลด์มาแบบนี้ครับโอ้โหผู้ตัดสิน โอ้วิ่งมาดูดิครับควักใบอะไรครับ โอ้โหให้แค่ฟาวครับยังไม่แจกใบเหลืองด้วยครับโอ้สไลด์ขาคู่มาแบบนี้โอ้โหอันตรายครับเล่นแบบนี้ โอ้โชคดีครับฟูคุกไม่โดนใบแดงครับ โอ้โห ตรงนี้ เอาครับมาลุยกันต่อครับมิลิเตา เล่นสั้นมา เมนดี้ครับ พาลุยขึ้นมาเองครับมาตรงกลางแบบนี้ไม่มีใครเข้าครับ เมนดี้ไหลมาจูดเบลลิงแฮมโอ้โหมีพื้นที่ครับออกขวามา โรดิโก้ เปิดเลียดมาก็ยังไม่ผ่านไลซันครับ มาคนร้อยมาที่ฟูคุกก็มีโรดิโก้ครับขวางทางอยู่ วอลเวเด้ เล่นมาตรงนี้ชัวเมนี่ จูดเบลลิงแฮมครับ จูดเบลลิงแฮมออกขวามาโรดิโก้จะตัดเข้าในยังไม่ผ่านเอาย้อนคืนมาไม่ดีเอมริชานตัดได้ มาเส้นไม่ไปไวแล้วหวดขึ้นหน้ามาก่อนอเนยามี่เอาบอลลงได้ก็ยังไม่ผ่านคาบาคาวนะครับ
Bir oyuncu değişikliği.
Çıkan oyuncu
นี่ครับ
18 numara
ราชันชุดขาวครับ
Aurelien Tchouameni.
ถอดกลางรับออกครับแล้วก็ส่งกองหน้าลงมาแทนครับ
Oyuna giren oyuncu 14 numara Joselu.
โจเซลูครับ โจเซลูนี่ก็เป็นฮีโร่ครับยิงบาเยิร์นมิวนิก2ประตูครับทำให้มาดริดผ่านเข้ารอบชิงได้ครับมาดูวันนี้จะ ทำประตูใส่ดอร์ทมุนด์ได้ไหมแล้วมาตรงนี้มาโคร้อยโอ้โหลูนินครับ super save ครับโอ้โห
Değişikliği.
เกือบไปครับเกือบหนีห่างไปเป็น3-0ครับทางด้านดอร์ทมุนด์
Çıkan oyuncu 5 numara Jude Bellingham.
โอ้แล้วอีกคนหนึ่งโดนถอดเลยครับทางด้านจูดเบลลิงแฮมครับวันนี้เล่นไม่ออกครับ
Giren oyuncu 10 numara Luka Modric.
โอ้โห อดยิงทีมเก่าแล้วครับ มาโคร้อยเปิดมุมมาตรงนี้ได้มงก็ยังมาเข้าซองลูนินนะครับ ช็อตเบรกครับ ช็อตเบรกเล่นสั้นมา จอร์แดนซันโชโอ้โหไหลมาตรงนี้ ไหลสั้นเล่นแบบมาโคร้อยฟูฮุกออกซ้ายมาอเดยามีหลุดมาอีกแล้วซัดด้วยซ้ายตรงนี้โอ้โห3-0ครับอูเหลือจะเชื่อครับ Borussia Dortmund ครับ อูยิงหนีห่างมาดริดไปเป็น3-0ครับ จากอเดยามีครับเหมาคนเดียว2ประตูในเกมนี้ครับ โอ้โหตรงนี้ แฟนๆเสือเหลืองสะใจ เฮกันลั่นสนามแล้วครับ นี่ครับมุมเดิมแล้วครับซัดด้วยซ้ายครับรอบนี้ซัดเลียดๆไปทางเสาไกลครับโอ้โหลูนินก็หมดสิทธิ์เซฟครับ โอ้ฟอร์มดีจริงๆครับวันนี้อเดยามี่ครับ
Borussia Dortmund'un golü
โอ้โหทางด้านมาดริดเพิ่ง
27 numara Karim Adeyemi.
เปลี่ยนกองหน้าลงมาครับโอ้โหเจอดอร์ทมุนด์หนีห่างไปแล้วครับ อารับโรดิโก้เลี้ยงตัดเข้ามายิงตรงนี้ก็ไปเข้าซองโคเบลครับ วันนี้วางแผนมาได้ดีครับทางด้านดอร์ทมุนด์ โอ้แต่ละช็อตที่เล่นนี่สวนกลับหมัดหนักๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ใช้โอกาสไม่เปลืองครับฟูคุกมาอีกแล้วครับยกตรงนี้บอลลึกไปถึงลูนิน เมนดี้พาตะลุยเข้าในมา ฝากมาครับโจซิดูออกซ้ายไปนะครับ เวนิซิอุสเลี้ยงจี้มาตรงนี้ยกมาก็ยังไม่ผ่านมาทุนเบลแล้วโมดิตไปแย่งมาได้เวนิซิอุสพาเข้าในมาเล่นมาลูก้าโมดิตปั่นตรงนี้ก็เบาเกินไปครับ ฟูฮุก บอลมาที่โทนี่โค้ดออกซ้ายมาเมนดี้พาตัดเข้ามาอีกแล้วครับยกมาหม่งชงมาที่ลูก้าโมดิตซัดไกลก็โอ้โหบอลยังมาเข้ามือโคเบลวันนี้ยืนตำแหน่งได้ดีจริงๆครับโคเบล โอ้ต้อง เร่งแล้วมาดริดเหลือเวลาแค่ไม่ถึง10นาทีครับ แล้วก็ดอร์ทมุนด์ครับถอดอเดยมี่ออกเลยครับแล้วก็ทางด้านฟูคุครับ ออกมาพักครับ เมนดี้ไหลออกซ้ายมามิลิเตาเล่นมาตรงนี้ลูก้าโมดิดยิงโอ้โหยังติดเซฟโคเบลครับ โอ้โหยิงดีแล้วครับแต่ว่าคนนี้ครับ โคเบลครับวันนี้มีโอกาสได้ man of the match เลยครับถ้าคว้าแชมป์วันนี้ไปครองครับทางด้านดอร์ทมุนด์ อารับโรดิโก้ เล่นสั้นมาครับลูก้าโมดิด หลอกมาได้ตรงนี้และย้อนคืนมาโรดิโก้บอลยังไม่ออกครับโรดิโก้ยกเข้าไปข้างในตรงนี้ก็ลึกไปถึงโคเบลครับ โอ้โหวันนี้ เซฟได้ดีจริงๆครับทางด้านโคเบลครับ โอ้แล้วมาลิกส่วนได้ตรงนี้ลูก้าโมดิดพาบอลขึ้นมาเองข้างในก็ไม่มีใครแล้วครับโอ้โหตรงนี้เอาแล้วผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษเลยครับ โอ้มองว่าลูก้าโมดิดโดนทันฟาวล์แล้วครับ โอ้เดี๋ยวต้องมาดู VAR ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ โอ้ไปขวางอะครับ โอ้พลาดท่าครับ เอาครับ ต้องยิงให้เข้าครับเพื่อ ไล่ขึ้นมาครับทางด้านมาดริด แล้วก็ไปลุ้นในช่วงเวลาต่อเวลาครับโรดิโก้ยิงตรงนี้อ้าวโอ้โหไม่เข้าครับโอ้โรดิโก้ โอ้โหพลาดครับ ไป ยิงตรงกลางประตูครับโคเบลอ่านออกครับ โค แล้วมาตรงนี้เกือบโดนสวนเหมือนกันครับ วาเวเด้ โอ้ช็อตแล้วครับทางด้านมาดริดโอ้ยิงยังไงก็ไม่เข้าครับวันนี้จุดโทษก็ยังไม่เข้าอีกครับ ออกซ้ายมาสวยครับวินิซิอุสจูเนียร์พาตะลุยเข้าในมาไหลมาลูก้าโมดริชยิงตรงนี้โอ้โหนี่แหละครับ โอ้อันเชลอตติบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ไม่ใช่ไม่มีโอกาสครับแต่คนนี้ครับโคเบลครับเหนียวจริงๆครับวันนี้โอ้โหเนี่ยครับ อันเชลอตติเข่าอ่อนแล้วครับเจอแบบนี้ โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ โอ้แล้วทดเวลาแค่3นาทีครับ โรดิโก้เปิดมาตรงนี้ก็บันมงเคลียร์ได้ครับ สันโชและเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ Borussia Dortmund ทำได้ครับ เอาชนะเรอัลมาดริดไปได้3-0 คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2023-2024 ไปครองได้สำเร็จครับ โอ้ปิดฉากอย่างสุดสวยของทางด้านมาโคลอยครับที่พาทีมคว้าแชมป์รายการนี้ไปได้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็มาดูกัน ในบรรยากาศรับถ้วยกันด้วยครับถ้าเพื่อนๆ ชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์รัวๆครับ เนี่ยนะครับ กำลังจะ เดินไป ชูถ้วยรับทางด้าน Borussia Dortmund โอ้โหเนี่ยนะครับ มาแล้วกัปตันทีมครับหุ่นเมลมาตรงนี้ครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับทาง Borussia Dortmund แล้วครับโอ้โหเนี่ยครับคว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ โอ้โหถ้าแฟนๆชื่นชอบเป็นไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ